พานางเอกดังไปไหว้แม่ค่ะ คณินชอบประดิษฐ์ชื่อเล่นเพื่อน เกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทยสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีใส่ช่องสาม เป็นที่รู้จักกันในบทบาทของยงยุทธในละครพีเรียดดราม่าเรื่อง สุดแค้นแสนรัก คณินชอบประดิษฐ์เกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ที่จังหวัดนครสวรรค์ประเทศไทยจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มีพี่น้องทั้งหมด สาม คน โดยคณินเป็นน้องชายคนเล็ก มีพี่สาวอีกสองคน ซึ่งทางด้านครอบครัวของเขามีกิจการหลายแห่งในจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วยค่ะ ล่าสุดหล่อบ้านรวยพระเอกช่องสามคนนี้ คือทายาทธุรกิจปั๊มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในนครสวรรค์ เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย ในสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ซึ่งหนุ่มเพื่อนนั้นมีเจ้าของหัวใจแล้วล่ะค่ะ โดยเขานั้นได้คบหาดูใจอยู่กับนักแสดงสาวรุ่นน้อง ซีน ภัทรากรบุษราคำวดีค่ะ ที่พบรักกันในการกลองละคร มีนี่ที่รักเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันก็คบกันมาได้ราวกว่า ห้า ปีแล้ว ถือเป็นคู่ที่น่ารักเลยทีเดียว เพื่อนคณินวางแผนที่จะบวชมาสักพักแล้วล่ะค่ะ เพียงแต่รอให้ละครอีกสองเรื่องไทยเสร็จสิ้นก่อน ล่าสุดได้เข้าพิธีอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในเรื่องของข่าวดีว่าที่เจ้าบ่าวในชีวิตจริงแล้วล่ะค่ะ ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ